โปรอะไรครับน้องกากก็กากครับไม่ใช่ว่าอ้างโปรอุ้ย กากก็กากครับไม่ใช่ว่ามาอ้างโปร
ก็บอกว่ากากเองหรือเปล่า
อย่ามาวิ่งมาหาแม่มึง ชิบหายกูตาบอด
ต้องบอกว่ากากเองหรือเปล่า
นี่กูกันได้กูกันได้มาดิเอามันไม่ มาดิสัตว์ตรงกูต่อยไปหนึ่งดอก จุกออฟเดอะมาสเตอร์ โอ้ my god ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้ะช่วยด้วยครับพี่น้อง พี่ชายช่วยกูด้วย แล้วทำไมมึงตามกูอย่างเดียวเลยเนี่ย มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอาตีกูทีตีกูอีกทีดินี่ไงนี่ไงตีกูเหรอไม่กูวิ่งหนีแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วมึงจะอย่าตามกูเด้อ อย่าตามกูเด้ออย่าตามกูเด้อเอามึงจะตามกูมาทำไม มันเห็นกูแล้วไอ้เชี่ยแม่งขี้โกงไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยมันเห็นกูเหรอมันเห็นกูได้ไงอ่ะมันเห็นกูได้ไงอ่ะเอาเฮ้ย มึงหรือเปล่าที่ใช้โปรไอ้สัตว์เอ้ย